ผมอยากเห็นผู้เล่นอีกคนหนึ่งแล้วอะ
ใครหมายถึงของใคร
ของทั้ง มิดแล้วก็
M ไอ ดี เอส
Purple Mood อะของสองทีมเนี้ย
เมื่อกี้ในไลฟ์ของคุณอู๋อ่ะเขาเขาโพสต์รูปเลยนะว่าว่าไปเซ็นมาแล้วนักกีฬาคนใหม่ เออ
เขาไม่บอกใช่ปะ
ไม่เห็นหน้า เขาไม่เห็นหน้า
ไม่เขาเขาไม่บอกด้วยใช่ปะ
เขาพูดว่าอันนี้คือนักกีฬา PUBG คนล่าสุด PUBG จริงๆไม่ปั่นเซ็นแล้วเพิ่งเซ็นวันนี้หรือเมื่อวานเนี่ยแหละ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จริง จริงๆเออ
มันจะเป็นใคร โยชิเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ สลิมร่างสลิม
ดูแลว ผมขอเดามาเทามาทามาทายกันปะ
อ่ะ
มาทายกันเลยปะ
อ่ะ
อ่ะพี่ทายก่อนเลยเอาแบบ
เมื่อกี้พี่เดาไปแล้วว่าเป็น
วัดใจเลย
ซิสซี่
ใครนะ
เดาไปแล้วว่าว่าว่าเป็นซิสซี่
เซซี่ใช่ไหมของพี่
เออ ใช่
ผม เอสทีเบน
เอสทีเบนเหรอ เออ เป็นไปได้ว่ะ เพราะมาแบบสไตล์แบบผอมๆด้วยนะ นี่เดี๋ยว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 พอสให้ดู ดูเฟรมดูไลฟ์พี่อยู่ใช่ปะอ่ะ นี่
อืม
นี่ เขาโชว์ในไลฟ์เขาเมื่อกี้ก่อนที่เราจะ call กัน เขาบอกว่าไม่ปั่น อันนี้ไม่ปั่น เซ็นจริง
เฮ้หุ่นแบบนี้
เออ เนี่ยหุ่นแบบเนี้ย
ทรงแบบนี้เฮีย
ปู่เหรอ หลายๆคนบอกปู่ว่ะ
ขอดูปู่เหรอ
เออ
ลองดูนิ้วปู่ดิ
นิ้วปู่ มีเหรอ นิ้วคนเราก็เหมือนกันปะวะ เหมือนปู่มากนะ ปู่ไม่ซ้อมด้วย เออ
พี่
จริง
นี่ไงพี่อู๋มา
เออ ปู่ comeback เหรอ
เนี่ย
ไอ้เหี้ยถ้า comeback จริงๆนะ สมมติว่า comeback จริงๆนะ ปู่ม่อน จัดโมเมนต์ ขาดบอสเซนคนเดียวนะ
แต่แต่ Purple Mood เป็นทีมที่ไม่มีสำรองอีกแล้วนะถ้าเซ็นคนเดียวอ่ะ
อืม แต่ดูตรงนี้เหมือนจะมีเขาน้อยๆ เนี่ยตรงเนี้ย เหมือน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 เขาจะมีเขาแบบอ่อนๆอะตรงเนี้ย
เออแต่ว่าปู่ไม่มีเขาหรือปะ
ปู่ไม่มีเขา ปู่เขาหน้าเกลี้ยงเลย
อ่ะผมเอารูปรูปนี้ให้ดู
ไม่ใช่ปู่
ที่ผม
มีคนบอกว่าปู่มีแผลเป็นตรงหลังมือ
ไม่ใช่
นี่ไม่มีแผลเป็น
เฮ้ย เอฟ ซี ปู่เหรอ
เอฟ ซี ปู่ว่ะ แมคเคนซี่เหรอ
เอางี้
แมคเคนซี่เดฟกว่านี้ แมคเคนซี่
แมคเคนซี่
ทรง ไม่ใช่ทรงนี้ แมคเคนซี่ทรงอะไร
แมคเคนตรงเอไม่ใช่ผมว่า
หยอกปาล์มพี่หยอก
แมคเคนซี่
อืม
แมคเคนซี่อ่ะผมว่ายังกลับมาไม่ทันยังไงกลับมาไม่ทัน
อืม
มายังฟอร์มฝีมือไม่ทัน
จ๊อบแจ๊บไม่ใช่ ผมว่าไม่ใช่ ตอนเนี้ยเอาจริงว่าผมผมผมมีในใจสองคนรู้ป่ะ
อ่า
รู้ป่ะถ้าแบบเซอร์ไพรส์ถ้าแบบถ้าแบบเดาๆนะคือซิสซี่แต่ถ้าเอาแบบเซอร์ไพรส์เลยนะ surprise motherfucker เลยนะ ดาแครี่ ลีโอ
เฮ้ย
ลีโอ
เฮ้ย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 
ลีโอ
เป็นไปได้นะ
นิ้วยาวๆขาวๆลีโอมีเขาหน่อยๆ
อ่ะคุณตัดจอนไปเลย
ตัดจอไปเลยก็คือเป็นแบบว่าเปิดข้าง
<laughs> ใช่ใช่ จอนเนี่ยที่คนแชทพิมพ์มาจอนเนาะออกไปเลย จอนไม่ใช่ นะที่ดูมา
อเล็กเหรออเล็กไม่น่าใช่ Conaxy ก็เฮี้ยแล้วใครบอก Conaxy โอ้โห
เฮ้ยหรือว่า
เลเซอร์ เอ็กดีไม่ใช่
ชิปปี้ ชิปปี้เปล่าเฮ้ย
ไม่ไม่ไม่ชิปปี้นิ้วไม่ยาวขนาดนี้
ที่เดายากกว่าแต่ซิซี่ทรงนี้เหรอซิซี่ทรงผอมเหรอ
ซิซี่ทรงทรงนี้ทรงนี้ดาแคลรี่ก็ทรงนี้ เออ
เอทที่เบนก็ทรงนี้
ใช่เอทีเบนก็ทรงนี้แต่เอทีเบนอ่ะอันเนี้ย key เลยนะคือมือยาวๆขาวๆเอาผิวก่อนผิวขาวๆมีเขามีเขาเบาๆ
พี่เบนเขาชื่ออะไรวะ เขาชื่ออะไรนะ
ลุงพลไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ เฟซบุ๊ก พี่พี่เบนอะ
ไม่มีว่ะเบนจัมโบเมนอะนะ
เจอละ
ไม่ใช่ไม่ใช่กอนมีเบิร์ดนะ
พี่ พี่บอมพี่บอม
เออ
พี่บอมทายมาสองตัว
เออทิซซี่กับดาแคลรี่อ่ะพี่เดา
ผมว่าซิซี่กับเอทีเบน
ทิซซี่กับทีเบนเหรอ ก็ก็อยู่ก็อยู่ในในในมุมนั้น
อืม
เขาหลอกหรือเปล่าอันอันอันนี้คืออ่ะไปไปไปฟังคลิปเสียงฟังคลิปเสียง
แต่ เสียงใคร
นี่คุณโอ
ภาพวันนี้ เอ็ม เอส ซี ผมแม่นยันตำแหน่งจู เอออาจารย์รู้ได้ไงว่าจูจะไปเล่น ไอ จี แอล
อ้าวไอ้เหี้ย
ผมงงตรงนี้แหละอาจารย์แม่งของจริงว่ะ
ชมเรื่อย
โรมาโนวงการเกม จอน เกมมือเซ็นสัญญาต่อหรือเปล่า
ชอน
เฮ้ย โยชิสลิมเวอร์ชั่นเหรอ จารย์ผมไม่ได้ปั่น เซ็นวันนี้จริงๆรูปเพิ่ง
เนี่ย เซ็นวันนี้จริงๆเขาบอกว่าเขาไม่ได้ปั่น
ส่งมาวันนี้ ผมให้ดูให้ดูวันที่ได้ยังไงวะ
คือแบบมั่นใจว่าแม้กระทั่งรูปถ่ายอะวันนี้แน่นอน
วันนี้จริงๆผมไม่ได้โกหกผมสาบานเลยรูปถ่ายวันนี้จริงๆแคปไว้
อืม
คลิปพร้อม ทำเหมือนพี่ปู่ทำไมเหมือนพี่ปู่
เอาวะ
ผมสา
ไม่ซิซี่ก็เอทีเบนกับตำแหน่งของ
อืม
Purple Mood ฟันธง
อืม อืม คืออยากจะทายสองคนนั้นเหมือนกันแต่ว่าอยากให้ออกไปแบบเวฉีกเวแบบเวเซอร์ไพรส์ไปเลยอะ ดาแคลรี่อย่างเงี้ยจบเลย หูย
แต่ใครทายบอดบาสนี่คือ
ตัดแว่น
ใช้อะไรคิด
ตัดแว่น บอดบาสกลับมาเล่นลีกบนแล้วนะ
แต่พี่ไม่คิดเหรอ
ผมว่าเด็กทีมคอนอะไม่ใช่อะ
ว่าดาแคลรี่อ่ะจะไปมิด
แต่คลิปไป เอ็ม ไอ ที เอส เหรอ
พี่คิดปะ
ไม่คิด เพราะว่าพี่แจ็คสันวูอ่ะบอกว่า เอ่อเขาจะเอาดาวรุ่ง แจ็คสันวูไม่อยากใช้เงินแล้ว เต็มโควต้าแล้ว
ดาวรุ่งในที่นี้แปลว่าอายุน้อยแล้วก็ไม่ได้โดดเด่นมากเหรอ
อืม
หรืออะไร
ใช่ใช่ คือแบบเขาบอกว่าเป็น tier กลางๆ ไม่ใช่ big name ดาวรุ่งผมเอง ซิสซี่อวบๆกว่านี้ เนี่ยซิสซี่อยู่ในแชทด้วยนะ
ใช่เหรอ อ๋อซิซี่อยู่ในแชทแปลว่าซิซี่ไม่ได้
เออ อ้าวฟาล้อบอกว่าซิสซี่ไม่อวบ มันอ้วนแถมมีเขาโอเค เออ
เล่นยากกว่านะ
เขาอ๋อมีเขา
อ๋อแต่อันนี้พี่ พี่อู๋ดูอยู่ป่ะพี่อู๋อะ
ดูอยู่เนี่ยเขาก็ต้องระแวงอยู่แล้ว ว่าเราจะพูดอะไรต่อไปเออ
พี่อู๋ดูใช่ไหมครับ ผม
อืม
กำลังจะไปเอาพี่คืนแล้วนะครับในแชท
คืออะไรวะ
คือเรื่องที่ผมโพสต์เฟซจะได้ปะ
เออ
เรื่องช็อกอะ
อ่า
นั่นแหละ
คือ
ผมก็จะไปเอาคืนไง
อ๋อ ไอ้เหี้ยก็โดนเลื้อนกันเละเทะเลยทีนี้ ทายให้ถูกเดี๋ยวพี่อู๋ก็ร้อนตัว พี่อู๋โลกแล้วเหรอ ไม่ใช่ตองเค ตองเคร่างปัจจุบันอะหนากว่าในรูปเยอะ หนาปักเลยผมบอกเลย ก็อตฟีเบิร์ดครับ ดูแล้วรู้เลย โอ้โหแค่เขากูก็ยาวจะถึงจะถึงหน้าอกเลยเนี่ยตอนนี้เขาเนี่ย
เฮ้ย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 
อืม
ชัด
ชัดคือ
ก๊อตแมว ผอมทรงนี้
ไอ้เหี้ยกูบอกเลยนะ ซื้อเสื้อใต้ตีนคนละตัวไม่พอนะ ถ้ามึงจะเอาก๊อตแมวจริงๆอ่ะ เสื้อใต้ตัวคนละสิบสองตัว ไอ้เสื้อใต้ตีนอ่ะคนละสิบสองตัว เผลอๆยังไม่ได้ก๊อตแมวเลยนะกูบอกเลย
ก๊อตแมวเท่าไหร่ห้าแสน
เจ็ดประมาณ
เจ็ดเลยเหรอ
เจ็ดประมาณหกเจ็ดประมาณ
คือบุรีรัมย์ต่ำสุดเท่าไหร่อะถามตรง
ไม่รู้แต่แต่ว่าราคาประเมินตลาด อยู่ที่ตามสูตรอยู่ที่เจ็ดแสนหกแสน
อ่ะแล้วบุรีรัมย์ต่ำสุดเท่าไหร่
ก็น่าจะราวๆนั้นน่ะไอ้เหี้ย support ก๊อตแมวคือ support ที่ดีที่สุดในลีกนะตอนนี้อะ มึงคิดว่าราคาเท่าไหร่อ่ะ ไม่ไม่ไม่ฉีกพี่ว่าไม่ฉีก
เฮีย
อืม
วิกฤตนะอย่างงี้
ห้าแสนครับ อ่อนกว่าเป็ด ดันหรอ
ไม่เหรอ
หกร้อยห้าสิบเค อ่ะมีคนเดาว่าหกร้อยห้าสิบเค หกถึงเจ็ดแสนใช่ประมาณนั้น ราคาประเมิน